ますけれども、でも目線はだいたいカメラの方にお願いします。はい。งั้นก็เดี๋ยวขออนุญาตเข้าแนะนำตัวอีกทีนะครับ
はい。
แล้วก็เราเดี๋ยวจะถามนู่นนี่เลยแล้วกันนะครับまず簡単にもう一度ご自己紹介お願いします。
はい、龍馬修奏 Ryoma Quarte です。日本の伝統文化魂を世界に発信していきたいと思って活動しています。
ก็มาจากวงเรียวมะนะครับก็เรียกว่าครั้งนี้เนี่ยก็มาเผยแพร่ในเรื่องของศิลปะวัฒนธรรมของญี่ปุ่นนั่นเองนะครับเอาล่ะเดี๋ยวเรามาเข้าคำถามกันเลยดีกว่านะครับ ว่าครั้งนี้มาเมืองไทยเป็นครั้งที่แรกเท่าไหร่แล้วแล้วเป็นยังไงรู้สึกยังไงบ้างนะครับ今回タイはもう何回目でしょうか。それから今回のまあ感想というかまあどういうまあその気持ちとかまあちょっと簡単に教えていただけますでしょうか。
はい。今回でタイでの公演は5回目になります。
はい。
オンラインでの出演はしましたが、4年ぶりにこうして実際にタイに来ることができて、
はい。
タイの皆さんの温かい拍手に包まれて、このイベントもとても大きくなったような感じがして、
はい。うん。
非常に楽しんでパフォーマンスさせてもらいました。
ครั้งนี้นะครับถือว่าเป็นครั้งที่ 5 แล้วที่มาแสดงที่ประเทศไทยนะครับ แล้วก็ห่างหายไป 4 ปีนะครับระหว่างที่ไม่ได้มาเนี่ยก็เรียกว่าออนไลน์นะครับ เรามีการถ่ายทอดทางผ่านออนไลน์กันตั้งแต่ตอนวันนี้เนี่ยได้กลับมาอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยรู้สึกเฮ้ยงาน Japan Expo ของเราเนี่ยใหญ่ขึ้นกว่าเดิมขึ้นอีกนะครับ ก็ดีใจมากๆเลยที่ได้มาในครั้งนี้ครับ ต่อมาชอบอาหารไทยอะไรบ้างนะครับ หรือว่าอยากไปเที่ยวที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะครับโอเคเดี๋ยวเราถามก่อนタイ料理まあ、食べたものまたはこれから食べてみたいものありますかね。
今日はですね、
はい。
昼、ガパオライス、
ああ、ガパオライス。
カレーを食べました。
カレー食べました。ああ、辛かったんですか。
辛いんです。辛いです。
辛かったんですね。
辛いですけど美味しいんで、
あ
汗だくになりながら食べてます。
あ。เมื่อกี้เมื่อเลยถามถึงอาหารไทยนะครับ อาหารไทยเมื่อกลางวันเขาทานผัดกะเพรานะครับ แล้วก็เป็นข้าวเป็นแกงอะไรสักอย่างไม่แน่ใจ แต่ว่าเขาบอกว่าโอ้โหเผ็ดมากเลยทานไปเหงื่อไหลตกพลั่กๆไปเลยนะครับ แต่อร่อยมากนะครับ遊びに行きたいところはありますか。タイはまた行ってきたところとか、まあ、どちらでもいいですよ。
なんか、
あ、プーケット行きたいです。
なんか青色の寺院ってあります。
ああ。青色あ、エメラルド寺院、あ、エメラルド寺院ですね。
お寺。あ、エメラルド寺院。あそこ行ってみたい。
ก็จริงๆถามว่าอยากไปที่ไหนบ้างนะครับ ตอนนี้ก็บอกถ้ามีเวลาเนี่ยก็อยากไปเที่ยวภูเก็ตนะครับ อยากไปเที่ยววัดพระแก้วยังไม่ค่อยมีเวลาได้ไปเลยนะครับ ตอนนี้เนาะประมาณนี้ครับ อยากถามอะไรเพิ่มไหมครับ
ครับแล้ว หลังจากมางานนี้ครับครั้งนี้ครับได้โชว์แบบพิเศษกว่าครั้งที่แล้วมาแล้วก็ผลตอบรับเป็นยังไงบ้างครับ
まあ今回、まあJAPAN EXPO 2023年にお越しいただいて本当にありがとうございます。前回より、まあ、もっと、なんていうんですかね、パフォーマンスがもっと、なんていうんですかね、もっと大きかったとか、または今回特別に準備してきたとか、何をしてきたんでしょうか。ちょっと具体的に教えていただけますでしょうか。
はいはい。特に、いつもと変わらない日本でのパフォーマンスをタイにもお届けしました。
うん。
そして、変わっていないタイの皆さんの笑顔が僕たちを元気をもらいまして、とても楽しくパフォーマンスさせていただきました。
はい。ก็บอกว่าสิ่งที่จริงๆนะครับความแต่จะบอกว่าความต่างเลยต้องบอกว่าใช้เป็นความดั้งเดิมแล้วก็เป็น original style เขาคือส่งความเป็นญี่ปุ่นกลับมาให้คนไทยเป็นความรู้สึกดีแล้วก็ได้สิ่งที่ได้กลับมาก็คือความอบอุ่นจากแฟนๆชาวไทยนั่นเองนะครับก็เขาก็รู้สึกดีใจมากๆเลยนะครับ
ครับแล้วก็ถ้าเกิดจบจากงานนี้แล้วมีแผนงานอะไรอีกไหมครับ
このイベントが終わってからまたタイに来る予定はありますかね？
今のところないんですが、ぜひ皆さんの力で呼んでください。
ตอนนี้เนี่ยหลังจากงาน Japan Expo เนี่ยก็ยังไม่มีแผนที่ชัดเจนนะครับว่าจะมาเมื่อไหร่ยังไงแต่นี่ล่ะก็ขอฝากพี่ๆทุกท่านด้วยนะครับเชิญเข้ามาได้เลยนะครับพร้อมมาเต็มที่เลยนะครับประมาณนี้ก็เดี๋ยวให้ฝากข้อความถึงชาวไทยนิดนึงแล้วกันนะครับ最後にタイの皆さんへのメッセージお願いします。
じゃあ、スイさん。
はい。本当にタイのこのイベントのスタッフさんも含めですけど、温かいサポートを受けながらの出演で本当に元気をもらいました。また、このタイの場所で、いろんなファンの方に会えるのを楽しみにしています。龍馬支持層、どうぞよろしくお願いします。ありがとうございました。
ทางเรียวมะนะครับทั้งหมดเลยเนี่ยเขาบอกขอบคุณมากๆเลยนะครับแล้วก็ขอบคุณทั้งแฟนๆชาวไทยขอบคุณ staff ทุกคนนะครับที่ช่วยสนับสนุนทุกอย่างให้ราบรื่นได้ดีมาตลอดแล้วก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าโอกาสหน้าจะได้มาอีกอย่างแน่นอนครับขอบคุณมากครับ
ขอบคุณครั
ขอบคุณครับありがとう。
บ
タイ語を話せるようになりましたか？
タイ語プーパッポンカリー。
あー
あ、プーパッポンカリー。パッポンカリーですね。
パップファイネン。
またね、ということは、料理は注文できるんですね。
料理は料理。
โอเค。